หัว คุณมึงเอ๋ยจนเป็นตัวเอ๋ยมีราศีเอ๋ย ข้าวพัดไม่มียา เอ๋ยไอ้อัง รีไอ้กาลีเอ๋ยอย่าอยู่ อีกต่อไป เอาเอามันเอา เอามาเอาเนี่ย
รอคุณอีกาเขารบกันขอบคุณครับ
โอ้โหผมว่าดูตรงนี้สมัยนี้มี
นะ
นี่นี่เกิดจากการซ้อมหนัก
ฮะเกิดจากการซ้อมหนักครับ
อ๋อเพราะวิญญาณเข้าเลย
อยาก
เตรียมใส่
เก่าทั้งร้องทั้งรำไม่ได้เลยเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยเท่ากับคุณ
อ่าใช่
เป็นศูนย์ยากมาก
พี่พี่รู้สึกไงกับกับ นักแสดงทุกคนที่ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ครับ
จริงๆแล้ว ใช่นะคุณต้อยจริงๆแล้วได้ได้เคยเคย